ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่างเบิร์ดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวโซนิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับที่แปลงเป็นเอามาแปลงเป็นวิบากนะครับใส่ชุดเปลือกของ ซี อาร์ เอฟ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ คันนี้ก็จะเป็นของพี่กิตตนัยนะครับนะครับ พี่แกทำงานอยู่เกาหลีนะครับแล้วก็ได้ทำการ โทรมาสั่ง รถวิบากนะครับให้ผมหารถให้พร้อมปั้นวิบากนะครับคันนี้ก็จะเป็นโซนิกนะครับสตาร์ทมือนะครับมีเล่มเขียวมีเอกสารชุดโอนนะครับก็ เดี๋ยวผมจะมารีวิวแล้วจะบอกค่าตัวให้ฟังว่าผมทำอะไรมั่งนะครับส่วนค่าตัวคันนี้นะครับผมจะแจ้งตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับค่าตัวคันนี้ก็จบอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน นะครับรวมทำเครื่องรวมตัวรถนะครับ แล้วก็ พี่กิตนัยนะครับแกก็ใจดีนะครับแกก็ให้พิเศษเพิ่มมาอีก สองพัน นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับพี่เฮงๆรวยๆนะครับขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับพี่ขอบคุณมากครับแล้วผมจะมารีวิวนะครับว่าผมทำอะไรให้บ้างนะครับส่วนโช้คหน้าคันนี้นะครับคันนี้ก็จะเป็นโช้คหัวกลับแกน สี่สิบเอ็ด มิลกระบอกโช้ค ห้าสิบเอ็ด มิลความสูงของโช้คตัวนี้นะครับ เก้าสิบ เซนติเมตรนะครับส่วนขนาดล้อหน้าล้อหลังนะครับล้อหน้าผมใช้เป็นวงล้อเอตตองมอเตอร์ครอสนะครับ นะครับ วงล้อเอตตองนะครับล้อหน้านะครับ นะครับ ส่วนดุม ดุมคันนี้นะครับจะเป็นดุมสูตรหน้าหลังนะครับเป็นดุมของ เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ นะครับดุมหน้าหลัง นะครับตอนหน้าขอบสิบเก้านะครับวงล้อเอตตองนะครับหน้ากว้าง หนึ่งจุดหก นะครับขนาดยาง เจ็ดสิบทับร้อยขอบสิบเก้านะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูดุมหน้ากันนะครับเนี่ยอันนี้ดุมหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วน ล้อหลังนะครับ <coughs> ล้อหลังก็จะเป็นวงล้อเอตตองนะครับ ขอบสิบเจ็ดนะครับหน้ากว้าง หนึ่งจุดแปดห้า นะครับล้อหลังขนาดยางหลังผมใช้ยางหลังผมใช้เป็นยางคาเมลนะครับ ขนาด เก้าสิบทับร้อยขอบสิบเก้าเอ้ยขอบสิบเจ็ดนะครับยางหลัง เก้าสิบทับร้อยขอบสิบเจ็ด นะครับ นี่ครับดุมหลังนะครับ ดุมหลังจานดิสเนี่ยก็ใหม่หมดนะครับ พวกน็อตพวกอะไรก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะ เนี่ยครับปั๊มหลังตัวนี้ผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับอันนี้ดุมหลังงานจะประมาณนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมมารีวิวด้านหน้าก่อนนะครับก็แฮนด์ตัวนี้นะครับที่ผมใช้เป็นแฮนด์ขนาด ยี่สิบแปด มิลนะครับ Pro Taper นะครับแฮนด์ ยี่สิบแปด มิล นะครับตุ๊กตาแฮนด์ก็จะประมาณนี้เลยอันนี้เป็นตัว ล็อกนะครับจะประมาณนี้เลยนะครับแฮนด์ ยี่สิบแปด มิลนะครับปั๊มบนจะเป็นปั๊มเวฟร้อยสิบเบิกใหม่ประกับจะเป็นประกับโดมิโนนะครับของใหม่นะครับตัวนี้ของใหม่ แล้วก็จะมีมือเบรกนะครับมือเบรกเป็นงาน ซี เอ็น ซี แบบพับได้นะครับตัวนี้นะครับแบบพับได้ สายเบรกของใหม่นะครับสายเบรกใหม่แล้วก็จะมีไฟ สองดวงนะครับจะเป็นของ แอล อี ดี นะครับไฟหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ นี่ครับจะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับแล้วก็จะมีมือเบรกงาน ซี เอ็น ซี เหมือนกันนะครับแบบพับได้ก็สวิตช์ก็จะมีสวิตช์ off run นะครับ นะครับ off run จะมีสวิตช์เปิดปิดไฟนะครับนี้ของใหม่นะครับหูกระจกตัวนี้ของใหม่สายคลัตช์ใหม่นะครับ แล้วก็จะมี แกนล้อหน้านะครับแกนล้อหน้าผมก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็ชุด ลูกปืนนะครับลูกปืนคอนะครับลูกปืนคอถ้วยคอนี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับชุดลูกปืนคอนะครับแล้วก็จะมีแกนล้อหน้าเปลี่ยนใหม่ แกนล้อหลังก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็จะมีแกนตะเกียบนะครับผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับผมแล้วก็ส่วนน็อตนะครับในตัวในตัวเครื่องหรือทั้งคันผมจะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งคันนะครับ แล้วก็จะมี เครื่องคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ มาแจ้งให้ฟังว่าผมทำอะไรบ้างในเครื่องตัวนี้เครื่องตัวนี้ผมก็จะ คว้านเป็นลูกสูบแหวนนะครับให้ใหม่วาล์วไอดีวาล์วไอเสียให้ใหม่โซ่ราวลิ้นแผ่นคลัตช์ นะครับให้ใหม่สปริงคลัตช์ใหม่แล้วก็จะมี พวกซีลปั๊มน้ำพวกนี้ผมก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแล้วก็จะมีพวกหัวเทียนใหม่แล้วก็จะมีซีลต่างๆในตัวเครื่องผมก็จะเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็ส่วนคันนี้จะเป็นคาบูที่ผมใช้ก็จะเป็นคาบูลูกใหม่จะเป็นคาบู N Pro นะครับเบิกใหม่แล้วก็ กรองอากาศจะเป็นกรองอากาศเดิมนะครับ กรองอากาศเดิมนะครับเผื่อไว้ลุยน้ำเข้าได้เข้าสวนอย่างนี้น้ำจะได้ไม่เข้านะครับเนาะ อ่ามันก็ยืดระยะ ยืดระยะการใช้งานของเครื่องยนต์ไปได้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีงานสีนะครับงานสีรถในร้านที่ผมปั้นวิบากทุกคันก็จะเป็นงานสี ทู เค นะครับ ทั้งคันเลยนะครับส่วนท่อคันนี้ก็จะเป็นท่อของพี่หนึ่งในตำนานนะครับเสียงลั่นๆเลยนะครับผมงานพี่หนึ่งในตำนานเดี๋ยวผมมาดูงานท่อกันนะครับอันนี้ก็จะเริ่ม <laughs> อันนี้มั่งเพราะว่าผมลองไปมั่งก็จะมีแดงมีอะไรมั่งนะครับเนาะ ของไว้ฟุก นะครับ งานท่อก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ของพี่หนึ่งในตำนานนะครับ ครับส่วนพวกปลั๊กหัวเทียนก็ของใหม่เหมือนกันนะครับปลั๊กหัวเทียนนะครับ ปั๊มบนปั๊มล่าง เบิกใหม่นะครับแล้วก็จะมี คันสตาร์ทก็ของใหม่นะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมพามาดูแผ่นปิดท้ายตัวนี้นะครับแผ่นปิดท้ายผมก็จะเป็นงานสแตนเลสนะครับเอาสแตนเลสมาปิดนะครับแล้วก็ติดสติกเกอร์เพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็ โช้คหลังนะครับโช้คหลังก็เป็นโช้คใหม่เหมือนกันจะเป็นโช้คของ วาย เอส เอส นะครับเบิกใหม่ ส่วนสเตอร์หลังนะครับสเตอร์หลังที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นของพระอาทิตย์นะครับสเตอร์หลังก็จะเป็น ห้าสิบสองฟันนะครับห้าสิบสองฟันสเตอร์หน้าสิบสี่ฟันนะครับ สิบสี่ฟันนะครับ นะครับนี่ด้านนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาดู ใกล้ส่วน งาน งานเครื่องนะครับผมเป็นงานยิงสายน้ำนะครับ ในตัวเครื่องนะครับจะเป็นยิงสายน้ำงานสีจะเป็นงานสี ทู เค หมดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ปั๊มล่างตัวนี้ผมก็เปลี่ยนใหม่นะครับน็อตอะไรใหม่หมดจานดิสตัวนี้นะครับเนี่ยครับดุมสูตรจานดิสก็จะประมาณนี้เลยนะครับ พวกกาบชงกาบโชคเนี่ยครับ เป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ ส่วนสีนะครับก็พี่กิตนัยก็ได้เลือก สีตามที่แกชอบนะครับ นี่นะก็จะเป็นสวนกิตนัย เก้าสิบแปด นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูรายละเอียดรอบรถนะครับโดยรวมนะครับ เผื่อท่านใดชอบนะครับ อ่านะครับ ทรงจะประมาณนี้เลยนะครับโซนิกวิบากนะครับแล้วก็จะมีอีกคันหนึ่งนะครับก็ อีกคันก็จะไปทางจังหวัดตากนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่ารายละเอียดเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับคันนั้นก็ดุมสูตรเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เอกสารนะครับก็จะมีเนี่ยครับเล่มเขียวนะครับ สารเล่มเขียวนะครับ มีเล่มนะครับ ส่งรถก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ราคาค่าตัวคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนะครับก็จบอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน นะครับรวมตัวรถนะครับ หกหมื่นสามพัน รวมตัวรถคันนี้ก็จะเป็นดุม เค เอ็กซ์ หน้าหลังจะเป็นดุมสูตรนะครับก็ พี่แกใจดีก็ให้พิเศษเพิ่มมาอีก สองพัน นะครับก็ขอบคุณครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาสตาร์ท ให้ฟังนะครับคลิปจะยาวหน่อยนะครับเวลารีวิวรถนะครับ นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้เลยนะครับโซนิกนะครับ อ่าครับ โซนิกก็จะประมาณนี้เลยท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ก่อนนะครับ Facebook ช่างเบิร์ดบุรีรัมย์นะครับ ไม่ต้องงงนะครับ <laughs> ร้านผมอยู่กำแพงเพชรนะครับแต่ชื่อบ้านเกิดผมอยู่บุรีรัมย์นะครับบางท่านก็อาจจะงงนะครับ Facebook ช่างเบิร์ดบุรีรัมย์นะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สาม ห้า สาม เก้า แปด แปด สอง ห้านะครับศูนย์ แปด สาม ห้า สาม เก้า แปด แปด สอง ห้านะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับผม